ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดในวันจันทร์พฤหัสบดีแล้วก็เลือดกรุ๊ป A นะคะกันยายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้ ใบแรกต้องบอกเลยกันยายนดูเหมือนจะตั้งหลักอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้ดีทีเดียวนะเหมือนกับว่าชีวิตกำลังจะตั้งหลักได้อะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะชาวธาตุดินนะโอ้ กัลยาณมิตรดีนะดูเหมือนจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างให้ประสบความสำเร็จหรือว่าอะไรที่คุณติดขัดเนี่ยดูเหมือนกับว่ากันยายนนี้จะตั้งหลักได้มีคนช่วยเหลืออ่ะขอดูพลังงานสุดท้ายอีกสักหน่อยค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดในวันจันทร์พฤหัสบดีและเลือดกรุ๊ป A นะคะกันยายนนี้ดูจากพลังงานตรงนี้โอเคเลยโอเคเลยชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนที่เกิดในวัน จันทร์พฤหัสบดีแล้วก็เลือดกรุ๊ป A นะต้องบอกว่ากันยายนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ตั้งหลักตั้งฐานนะหากช่วงที่ผ่านมาติดขัดอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกตั้งหลักอะไรต่างๆไม่ได้ กันยายนนี้ตั้งหลักได้แล้วนะมีคนคอยช่วยเหลือมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยสนับสนุนช่วยเหลือทำให้ตั้งหลักตั้งฐานของชีวิตได้ดีแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งมีเพราะฉะนั้นกันยายนนี้ต้องบอกเลยชีวิตพลิกฟื้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะ